สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ
สวัสดีค่ะ
เผลอแป๊บเดียว 1 สัปดาห์แล้วค่ะ เรามีนัดกันในทุกๆค่ำวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ทาง tnn2 truevision 8 แห่งนี้นะคะ
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ค่ะ รับรองว่าสาระน่ารู้เพียบเหมือนเดิมเลย
สนุกอีกแล้ววันนี้
เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเจออยู่ทุกวันเรื่องของปากท้องเรื่องของอาหาร
อืม ใช่แล้วเรื่องเกี่ยวกับอาหาร
ค่ะ
บางทีเราก็ไม่รู้ว่าอาหารที่เราทานเข้าไปมันอาจจะทำให้เป็นต้นเหตุของอาการผิดปกติหลายๆอย่างของร่างกายก็ได้อืม
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดโรคกับคนบางคนได้
ใช่แล้ว
โอ้วันนี้คุณหมอก็เลยจะชวนพวกเรานะคะ คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอาหารสร้างโรค
อาหารสร้างโรค
ซึ่งจริงๆมันดูขัดแย้งกับสิ่งที่เรียนมานะคะ
<chuckles>
ว่าอาหารเนี่ย่ทานแล้วแข็งแรงเติบโต
ใช ถูกค่ะอาหารบางประเภทอาจจะทำให้ก่อโรคในคนบางคนอืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ต้องตั้งใจดูนะคะ บางคนอาจจะเตรียมหาปากกากระดาษมาจดเอาไว้ จะได้รู้ว่าเราจะได้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บจากการรับประทานอาหารเหล่านี้นะคะแต่นั่นคือช่วงหมอชวนคุยนะคะ
<chuckles> ค่ะ ใช่แล้ว
ช่วงแรกของเราวันนี้เรามาคุยข่าวที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ กับหมอคุยข่าวค่ะ หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออไวเต้เซรั่มบำรุงผิวให้หน้าขาวใสลดกระฝ้าจากประเทศเกาหลี ช่วงหมอคุยข่าววันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของข่าวใหญ่ในวงการแพทย์ แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ในเอเชียเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ามีการค้นพบกับการถอดรหัสพันธุกรรม ครั้งแรกของเอเชียเลยนะคะ
อืม
ที่มีการใช้ชีวิตน้องที่เกิดใหม่เพื่อมารักษาพี่ที่เป็นทาลัสซีเมีย
อืม
ฟังแล้วแบบมันเรื่องจริงหรือมันหนังฮอลลีวูดเนี่ย
ไม่แต่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะอันเนี้ยแต่หมอว่าที่ใหม่เขาอาจจะเป็นการที่
ค่ะ
เขาเอาตัวอ่อนเนี่ยมาจากการ
ทำเด็กหลอดแก้ว
ทำเด็กหลอดแก้วอืม
ใช่ ถ้าเล่าให้คุณผู้ชมฟังคร่าวๆจากการที่เขาค้นคว้าวิจัยในครั้งนี้ก็คือนำตัวอ่อนมาแล้วก็มาตรวจว่ามีรหัสเนื้อเยื่อเข้ากับพี่ซึ่งเป็นโรคทาลัสซีเมียอยู่เขาก็จะฝังเข้าไปในโพรงมดลูกของแม่
อือฮึ ใช่
พอคลอดมาปุ๊บก็จะเก็บสเต็มเซลล์จากรกแล้วก็สายสะดือส่งต่อให้คุณหมออีกทีนึง
อืม
แล้วก็นำไปปลูกถ่ายแทนไขกระดูกเดิมที่เป็นโรคแล้วก็มารักษาพี่ที่เป็นทาลัสซีเมียนั่นเองอัน่ดับแรกเลยต้องให้คุณหมอช่วยเล่าให้เราฟังว่าโรคทาลัสซีเมียนี่มันเป็นโรคอะไรเกี่ยวกับยังไงล่ะ
ใช มันก็เป็นโรคเกี่ยวกับเม็ดเลือดแบบหนึ่งนะคะก็คือมันมีความผิดปกติของการจับออกซิเจนของตัวเม็ดเลือดนะมันก็เลยทำให้เกิดภาวะซีดคือเม็ดเลือดถูกทำลาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้ง่ายขึ้นเกิดภาวะซีดเรื้อรังในเด็กที่เป็นทาลัสซีเมียเนี่ยก็จะต้องมีการให้เลือดอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
คราวนี้เวลาให้เลือดมากๆมันก็จะมีเรื่องของภาวะเหล็กเกินมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆซึ่งบางครั้งก็ทำให้เด็กเสียชีวิตคือเด็กอายุสั้น
อื ม อ๋อ
โดยเฉพาะถ้าเป็นในแบบที่เต็มๆเลยคือไม่ใช่ปัญหาเรื่องพาหะ
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนไข้ที่เป็นทาลัสซีเมียก็จริงๆแล้วก็เด็กก็จะเจริญเติบโตค่อนข้างช้า
ค่ะ
และอาจจะมีปัญหาอื่นๆตามมาอีกืนะเพราะฉะนั้นในส่วนของการคิดค้นเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดโดยเฉพาะวิธีนี้คือถ้ามองไปแล้วเนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องดี
อ ม ค่ะ
เพราะว่าเราสามารถที่จะ รักษาเขาได้เพราะว่าการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยถ้าในรายที่ใช้การรักษาไปแล้วมันมีโอกาสที่จะหายขาดได้
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้หายขาดทั้งหมดใน 100% ที่เรารักษา แต่ว่ามันก็สามารถที่จะทำให้คนไข้เนี่ยหายขาดจากโรคทาลัสซีเมียได้
อืม อืม
แทนที่ต้องมานั่งรอเซลล์ต้นกำเนิดจากคนทั่วไป
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้
อืม
แล้วมันก็ต้องใช้เวลานานมากกว่าที่จะได้คนที่ตรงกับเรา
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าใช้วิธีนี้มันก็จะมีข้อดี เราก็สามารถที่จะคัดเลือกได้ว่าอันไหนที่
อืม เข้ากับเรา
มันได้เข้ากับเราหมอว่าเป็นวิธีที่ฉลาดถ้ามีลูกที่ต้องเป็นทาลัสซีเมียหรือมีญาติที่ต้องเป็นที่เขาต้องมีอาการเยอะแล้วเด็กทรมานเนี่ย
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความหวังอันนึงของเด็กป่วยเหล่านี้
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆหมอว่าอย่างเรื่องทาลัสซีเมียของเราเนี่ย ที่ดีที่สุดนะมันควรที่จะตรวจ
ค่ะ
ก่อน
อืม
ที่จะมีบุตรเพื่อจะให้รู้ว่าพ่อกับแม่เนี่ยเป็นพาหะหรือไม่
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่า เกิดการปฏิสนธิขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าพ่อและแม่เป็นพาหะทั้งคู่ก็จะมีโอกาสที่ลูกจะเป็นทาลัสซีเมียแบบสมบูรณ์เนี่ยได้ถึง 25%
อืม
ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ
ค่ะง่ายๆเลยคือป้องกันก่อนที่จะเกิดโรค
จริงๆแล้วควรที่จะป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคดีกว่า
อืม ค่ะงั้นคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังวางแผนจะมีบุตรนะคะง่ายๆเลยอันดับแรกก็คือตรวจเลือดในโรคพื้นฐานก่อนการมีบุตรเท่านี้เองนะคะก็จะได้ห่างไกลจากโรคต่างๆนะคะอ่ะนั่นคือช่วงหมอคุยข่าวของเราในวันนี้นะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะคุณหมอจะมาชวนคุยเรื่องพื้นฐานเลยคือเรื่องอาหารการกิน
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่มันไม่ธรรมดาตรงที่รู้ไหมคะว่าอาหารบางอย่างกินแล้วสร้างโรคให้กับบางคนด้วย
อืมถูกต้องค่ะ
จะเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
ลูกพลับเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณทางยาลดอาการปวดท้องที่เกิดจากความเย็นเช่นปวดประจำเดือนปวดโรคบิดแก้ไอหรือเจ็บคอช่วยลดความดันลูกพลับแห้งช่วยให้ระบบขับถ่ายดีแก้ท้องอืดจุกเสียดแน่นเฟ้อ
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมิโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร 0-2954-9440 1 089-900-6100 หมอชวนคุยวันนี้ค่ะ โปรยหัวข้อเอาไว้ได้น่าสนใจมากๆ นั่นคืออาหารสร้างโรคนะคะแต่อันนี้เนี่ยไม่ได้เหมือนตามความเข้าใจอย่างเช่นแบบทานของปิ้งของทอดของย่างมากๆ
สร้างโรคค่ะ
อาจจะทำให้เราเป็นมะเร็งไม่ใช่แบบนั้น อยากให้คุณหมอขยายความหัวข้อในวันนี้หน่อยว่ามันคืออะไร
คล้ายๆกันนะจริงๆแล้วเพราะว่ามันจะมีอาหารบางประเภทที่เราคิดว่ามีประโยชน์แต่ว่าเมื่อคนบางคนรับประทานเข้าไปปรากฏว่าอาหารอันนั้นน่ะทำให้เกิดการอักเสบของร่างกายแล้วก็สร้างโรคอยู่เงียบ
ค่ะ ค่ะ งั้นเราต้องมาดูแล้วแหละว่าอาหารชนิดไหนที่จะสร้างโรคให้กับคนประเภทใดนะคะเพราะไม่แน่ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่ชมอยู่อาจจะเกิดอาการแบบนั้นอยู่ในตัวเองก็ได้
ๆอืม อือฮึ
ที่คุณหมอบอกว่าอาหารบางอย่างทานไปแล้วมันสร้างโรคเงียบๆอยู่ในร่างกายเนี่ย มันมีชื่อโรคหรือชื่ออาการแบบนั้นไหมคะว่าเราเรียกว่าเรากำลังเป็นอะไรอยู่
เขาเรียกว่าเป็นภูมิแพ้อาหารแบบแฝงอืม
ภูมิแพ้อาหารแบบแฝง
ใช่ค่ะ ภูมิแพ้อาหารเนี่ยมันจะมีหลายประเภทมันจะมีแบบประเภทที่
ค่ะ
พอรับประทานเข้าไปแล้วปุ๊บแล้วเกิดอาการแพ้ขึ้นมาเฉียบพลันเลย อาจจะมีอาการบวมผื่นขึ้นหายใจไม่ออกและอาจจะเสียชีวิตเฉียบพลัน
ค่ะ อันนี้ไม่งง เพราะเคยเห็นเพื่อนเป็นแพ้ผงชูรส
ใช่ใช่
แพ้ถั่ว แพ้อาหารทะเลแบบนี้เรียกว่าภูมิแพ้อาหารแบบเฉียบพลัน
อืม อืม เฉียบพลันใช่
แต่ภูมิแพ้อาหารแบบเรื้อรัง
มันจะอีกแบบหนึ่งไอ้พวกนี้มันก่อให้เกิดโรคเรื้อรังในร่างกาย
ค่ะ
โดยที่เราเองก็ไม่รู้ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นอาหารที่เราทานซ้ำๆ
อ๋อ ค่ะ
ไอ้ที่ไม่ค่อยรู้หาไม่เจอเนี่ยเพราะว่ากว่ามันจะเกิดอาการมันใช้เวลา บางทีอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงหรือบางทีเป็นอาทิตย์ก็มีทานไป3วันก่อนเพิ่งมาก่อโรคก่ออาการก็มี
ค่ะ อ๋อถ้าอย่างนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราแพ้อาหารประเภทไหนแล้วเราเป็นโรคนี้อยู่หรือเปล่าอะคะ
ต้องสังเกต
อ๋อ
ต้องสังเกตว่าร่างกายเรามันมีระบบอะไรที่มันผิดปกติไปหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะอย่างเช่นอาจจะมีอาการปวดศีรษะบ่อยๆ มีอาการนอนไม่หลับ อ่อนล้าเรื้อรัง
ค่ะ
กลุ่มอันนี้เราก็เจอบ่อยหรือผื่นเรื้อรังก็มี
อืม
นะคะภูมิแพ้อากาศนะเป็นได้หลายโรคมากๆเพราะว่าไอ้กลุ่มโรคพวกนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยมันเหมือนกับตอบสนองต่อสิ่งแปลกปลอมจากอาหารที่มันกลายเป็นสิ่งไม่ดีไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อาหารที่เรามันควรจะเป็นสิ่งดีแต่พอเข้าไปอยู่ในร่างกายที่มันหลุดเข้าไปผ่านขบวนการไม่ย่อยนะพอไม่ย่อยเสร็จปุ๊บไอ้ตัวอาหารตัวนี้มันร่างกายจะอ่านว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม แล้วก็ทำให้เกิดโรคต่อร่างกายขึ้นมามันก็เวียนเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดอยู่ที่ไหนก็ทำให้เกิดโรคขึ้นมา
อืม ค่ะ ค่ะ
อาจจะทำให้เกิดเป็นกลุ่มของโรคพวกภูมิแพ้พวกโรคภูมิเพี้ยนนะต่อต้านตัวเองต่อต้านเนื้อเยื่อของตัวเองก็ได้
อืม ค่ะซึ่งแต่ละคนก็จะมีการตอบสนองต่ออาหารแต่ละอย่างไม่เหมือนกันอยู่แล้วแล้วแต่ร่างกายของใครของมัน
ไม่เหมือนกันใช่แล้วแต่ร่างกายใช่
ก่อนจะไปเจาะลึกเรื่องของโรคภูมิแพ้อาหารเรื้อรังเนี่ยนันอยากแยกนิดนึงว่าโรคภูมิแพ้อาหารกับโรคอาหารเป็นพิษเนี่ยมันใช่โรคเดียวกันไหมคะคุณหมอ
โอ้ไม่คนละเรื่อง
อ๋อ
โรคอาหารเป็นพิษก็คืออาหารที่ปนเปื้อน
ค่ะ
อาจจะปนเปื้อน แบคทีเรียนะคะหรือปนเปื้อนพวกไวรัสนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอทานเข้าไปปุ๊บก็ทำให้เกิดโรคอาจจะมีอาการท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนเป็นไข้นะคะก็จะเป็นก็เหมือนกับเราติดเชื้อนะติดเชื้อทางเดินอาหารประเภทนั้นไป
อื ม ค่ะ ก็มาทานยาหาหมอรักษาก็หายไปแต่ภูมิแพ้อาหารนี่ไม่หายเอง
เออใช่ ใช่ อันนี้ไม่ใช่ไม่หายเองในส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรที่มันเป็นเรื้อรังอยู่ในร่างกายก่อโรคเงียบๆอย่างที่หมอบอก
ค่ะ เออ ค่ะ
อืม
ทีนี้มันมีแบบเป็นการแบ่งประเภทอาหารบ้างไหมคะหรือว่าจากสถิติคนไข้ที่มาพบคุณหมอเนี่ยอาหารแบบไหนที่มันเป็นภัยเงียบๆสร้างโรคภูมิแพ้อาหารให้กับพวกเราบ้าง
อืม ในแต่ละประเทศก็จะไม่ค่อยเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่เจอบ่อยๆอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของนม
อ๋อ ค่ะ นม
อื
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อสัตว์นะไข่
ค่ะ
นะคะที่เจอบ่อยๆก็ส่วนใหญ่เป็นอาหารที่เรารับประทานเป็นประจำ
ค่ะ
นะคะถั่วอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ ค่ะอืม
แต่ว่าแต่ละชนิดเนี่ยมันบอกยากว่าใครจะแพ้อะไรเพราะว่ามันควรที่ต้องตรวจเลือด
อืม
นะคะให้รู้ชัดกันไปของแต่ละคนว่าใครแพ้อะไรบ้าง
เราตรวจเลือดเราสามารถรู้เลยว่าเราแพ้อาหารอะไรบ้าง
รู้ใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราลองสังเกตอาการแบบที่คุณหมอบอกว่าอาจจะมีอาการปวดศีรษะปวดตามข้อผมร่วงหรือว่ามีสิวผิวหนังอักเสบ
อืม ใช่แผลในปากผื่นขึ้นที่หน้าผื่นขึ้นตามตัว
ถ้า ให้คิดไว้เลยว่าน่าจะเกิด
ใช่เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นตัวสำคัญที่ทำให้ภูมิต้านทานมันมีปัญหา
อ๋อ
งั้นโรคอะไรที่เป็นโรคที่เกี่ยวกับภูมิต้านทานมันก็จะปนขึ้นมา
ค่ะ
หรือบางทีโรคผิวหนังที่แบบแปลกๆสุดท้ายไปอยู่ที่อาหารบางตัว
อืม
หรือเอาเร็วๆเนี่ยหมอมีคนไข้โรคสะเก็ดเงิน
ค่ะ
พอ คนไข้เนี่ยต้องทานยาหลายตัวในการที่จะคุมอาการ
ค่ะ
จนมากระทั่งถึงวันหนึ่งไข้บอกไม่ไหวละยาตัวที่ทานเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าตับเขาไม่ดีเพราะค่าตับมันเริ่มขึ้น
ค่ะ
หมอก็เลยบอกคนไข้บอกว่าลองใช้วิธีนี้ดู แล้วเชื่อหมอเนาะอีกประมาณ1เดือนคุณจะสามารถที่จะ ลดยาตัวที่รับประทานคุมอาการของสะเก็ดเงินได้ปรากฏว่า1เดือนถัดมาคนไข้มาบอกหมอขอบคุณมาก1เดือนที่ไม่เจอหมอมาเนี่ยเขาแทบจะไม่ต้องใช้ยาเลย
อืม ค่ะ โอ้
แทบจะไม่ต้องใช้ยาเลยเพราะว่าผื่นไม่ขึ้นเลย
ค่ะ โอ้
แล้วที่สำคัญนะผิวพรรณหน้าตาของใครนะแบบสดใสเปล่งปลั่งไปเลย
ค่ะอืม
มันได้ประโยชน์หลายทางก็คือเมตาบอลิซึมหรือการทำงานของเซลล์มันดีขึ้น มันก็จัดการขจัดสารพิษของตัวเองไปรับสารอาหารได้ดีขึ้นกว่าเดิมผิวพรรณมันก็สดใส
อืม ค่ะ มันเหมือนเส้นผมบังภูเขา
ใช่
บางคนอาจจะไม่รู้เลยว่าจริงๆเนี่ยมันมีภัยแบบเนี้ยแฝงอยู่ในร่างกายเราเกิดจากอาหารหรือว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเรานั่นเอง
ถูกที่สุดเลยค่ะ
อาหารสร้างโรคฟังแล้วหนูแบบโอ๊ยเราจะแพ้นมแพ้ข้าวแพ้อะไรบ้างไหมเนี่ย
ข้าวก็เป็นอันนึงที่แพ้บ่อยนะ
โอ้ตาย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 
มาม่าเนี่ยใครที่ทานมาม่าแล้วเป็นนู่นเป็นนี่ลองหยุดมาม่าดู
ค่ะ อ๋ออาจจะแพ้ตัวแบบว่าพวกแบบข้าวแป้งอะไรอ่ย่างงี้ใช่ไหมคะโอ้โฮเอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะลองมาสำรวจตัวเราเองดีกว่านะคะว่าเราเป็นโรคภูมิแพ้อาหารเรื้อรังหรือเปล่าและถ้าปล่อยไว้ไม่ทำการเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ทำการรักษามันจะก่อให้เกิดอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาติดตามในหมอชวนคุยช่วงที่2ค่ะ
ใช่ใช ใช่ใช่ ค่ะ
หมอแนะสนับสนุนโดยออทิซินสมุนไพรลดน้ำหนักปลอดภัยไม่โยโย่
คุณหมอคะ ไม่ทราบว่ากันแดดวิธีไหนใช้ได้ผลที่สุดคะ แล้วแบบกินใช้ได้ผลจริงหรือเปล่าคะ
ค่ะสำหรับวิธีการปกป้องแสงแดดที่ดีที่สุดนะคะนั่นก็คือการหลีกเลี่ยงแสงแดดค่ะในช่วงเวลาที่มีแดดจัดนะคะหรือว่าอยู่ในที่ร่มค่ะแล้วก็ควรจะมีการปกป้องแสงแดดโดยการเลือกเสื้อผ้าแล้วก็การสวมหมวกปีกกว้างนะคะซึ่งเนื้อผ้าที่สำคัญที่ช่วยในการปกป้องแสงแดดได้ดีนั้นก็จะเป็นเนื้อผ้าที่มีเส้นใยค่อนข้างทึบค่ะแล้วก็มีสีที่เข้มอย่างเช่นสีดำก็จะปกป้องแสงแดดได้ดีมากกว่าสีขาวนะคะถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่ต้องออกแดดจริงๆนะคะในช่วงเวลาที่มีแดดจัดอะค่ะก็ควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการป้องกันแดดนั่นคือครีมกันแดดด้วยค่ะ ซึ่งครีมกันแดดที่ดีเนี่ยควรจะเลือกที่มันปกป้องได้ทั้งรังสี UVA และก็ UVB นะคะซึ่ง UVA เราก็จะดูที่ค่า PA 2บวกขึ้นไปส่วน UVB เนี่ยเราก็จะดูที่ค่า SPF ค่ะต้องเลือกที่มีค่า SPF มากกว่า 30 ขึ้นไปค่ะก็ต้องมีการทากันแดดซ้ำทุก 2 ชั่วโมงแล้วก็ทาให้หนาพอสมควรนะคะการทาครีมกันแดดเนี่ยต้องมีการทาเป็นประจำทุกวันเพราะว่าในช่วงเวลาอย่างเช่น มีเมฆมากหรือว่าฝนตกฟ้าครึ้มอะค่ะรังสี UVA เนี่ยสามารถผ่านก้อนเมฆได้ถึง 80% ค่ะ แล้วก็อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเวลาที่เราไปทะเลแล้วเราอยู่ในที่ร่มอะค่ะตัวรังสี UV เนี่ยก็สามารถสะท้อนกับเม็ดทรายอะค่ะแล้วก็พื้นน้ำมาสะท้อนเข้าสู่ผิวเราได้ค่ะ ทำให้ตัวผิวเราก็ได้รับความเสื่อมจากตัวรังสี UV ได้นะคะค่ะสำหรับกันแดดแบบกินนะคะก็จะเป็นตัวที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการปกป้องแสงแดดได้ดีมากขึ้นแต่ต้องเน้นย้ำเลยว่าควรจะกินคู่กับการทาผิวไปด้วยนะคะซึ่งตัวกันแดดแบบกินเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มสารสกัดจากธรรมชาตินะคะพวกชาเขียวเบต้าแคโรทีนแล้วก็กลุ่มวิตามินอื่นๆที่ทำให้ผิวเราทนต่อแสงแดดได้ดีมากขึ้นแล้วก็เป็นกลุ่มที่ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่เราจะออกแดดเนี่ยก็ควรจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์กันแดดแล้วก็ปกป้องแสงแดดทุกครั้งนะคะ
หมอชวนคุยช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยจินเซ็งโลชั่นโสมครีมลดริ้วรอยปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี กลับมาคุยกับคุณหมออัจจิมากันต่อนะคะ วันนี้หัวข้อที่คุณหมอชวนพวกเราคุยก็คืออาหารสร้างโรค อาหารบางอย่างทานเข้าไปแล้วอาจจะทำให้เกิดโรคภูมิแพ้อาหารเรื้อรัง
ถูกค่ะ
ซึ่งก็จะส่งผลต่อร่างกายมากมายหลายอย่างเลยอย่างช่วงที่แล้วเราบอกไป
เป็นได้ทุกระบบ
ให้เราสังเกตอาการตัวเองก่อนสมมตินันสงสัยแล้วนันเริ่มแบบอ่อนเพลียนอนไม่ค่อยหลับสิวขึ้น
hyper ก็อันนึงนะ
hyper ด้วยเหรอคะ
ใช่
โอ้โห
hyper ก็มันมีรังแคก็ใช่รังแคที่หนังศีรษะ
<laughs> ค่ะ
หรือว่าชอบเป็นซิส ติดเชื้อที่หน้า
อ๋อ
นะเป็นแผลในปาก
ค่ะ
นะก็ใช่หรือว่าไม่มีสมาธิก็ใช่
ความจำไม่ดีเท่าแต่ก่อน
ความจำไม่ดีเหมือนเดิมส่วนหนึ่งก็ใช่
ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าเป็นเพราะอายุเยอะจริงๆนี่อาจจะแพ้อาหารเรื้อรังอยู่ข้างในก็ได้ใช่ไหมคะแบบนี้ถ้าเราสงสัยตัวเราเองแล้วเนี่ยคุณหมอจะมีวิธีการตรวจอย่างละเอียดยังไงบ้าง
ใช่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  ก็ตรวจง่ายมากเจาะเลือดนะคะเจาะเลือดก็แค่เจาะปลายนิ้วเองแต่ว่าที่สำคัญคือประเภทของอาหารที่ตรวจเนี่ยจะต้องเป็นอาหารที่เราทานเป็นประจำหมายถึงว่าเป็นอาหารของเอเชียสำหรับบ้านเรานะคะจะได้บอกเฉพาะลงไปได้ว่าเราแพ้อาหารอะไร
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อคือเจาะเลือดไปแล้วก็ไปผ่านกระบวนการทางการแพทย์สมมุติว่าแนนแพ้
ใช่
เอาสิ่งที่แนนชอบกินนม
อืม
ถ้าสมมติเราตรวจมาเจอว่าเราแพ้นมเราต้องทำยังไงต่อคะ
อย่างน้อยคือต้องหยุดทาน 3-6 เดือนเพราะหลักการรักษาภูมิแพ้คือต้องให้ร่างกายลืมไป
ลืมว่าแพ้
ลืมว่าแพ้ซึ่งก็จะต้องเป็นระยะช่วงระยะเวลานานพอสมควรคืออย่างน้อยต้อง 3-6 เดือนจะต้องไม่มีนมและผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ทำจากนมไปด้วย
อ๋อ ค่ะ อ๋อคือแค่นมกล่องนมอะไรไม่ได้
อย่างเดียวไม่ได้ใช่
เค้กคุกกี้กาแฟใส่นมอะไรไม่ได้เลย่
ถูกใช
งดสนิท6 เดือน
ต้องงดสนิทเลย 3-6 เดือนนิดหน่อยก็ไม่ได้
แต่จริงๆมันก็แค่อดใจ
อืม
ไม่ยากด้วยไม่เจ็บตัวด้วยแล้วถ้าเราอดได้มันจะเป็นยังไงคะคุณ
ใช่ ถ้าคุณแนนอดได้มันก็จะสังเกตเลยว่าทุกอย่างในร่างกายมันจะดีขึ้นภายในช่วงเวลาประมาณสักไม่เกิน3อาทิตย์
ค่ะ
คุณแนนจะรู้สึกเลยว่าร่างกายดีขึ้นอย่างคนที่มีปัญหาระบบย่อยหรือว่ามีท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่ามีท้องผูกถ่ายบ่อยกลุ่มพวกนี้ก็อาการดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ อืม
บางคนมีกลิ่นปากจากโรคนี้ก็ได้ก็จะดีขึ้นหรือบางคนมีติดเชื้อบ่อยๆอย่างเช่นมีเชื้อราในช่องคลอด
ค่ะ เออ
ที่เป็นเชื้อราซ้ำๆนะคะหรือว่ามีผื่นในหู
ค่ะ ค่ะ
นะติดเชื้อเป็นซิสบางทีชอบเป็นในหูอย่างเงี้ยหรือว่ามีปัญหาตาอักเสบบ่อยๆนะพวกนี้จะหายไปหมดเลยจากโรคพวกนี้
อืม โอ
ใช้เวลาประมาณ3อาทิตย์แค่นั้นเอง
้ ค่ะจะสังเกตเห็นได้เลยว่าอาการที่มันอักเสบเรื้อรังอยู่มันจะทุเลาหรือหายไป
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะหรือในบางรายถ้ามันดีขึ้นช้าเราอาจจะต้องมีตัวช่วย
ค่ะค่ะ
อย่างเช่นอาจจะต้องให้พวกจุลินทรีย์ที่ดีนะคะหรืออย่างเช่นที่เราเรียกว่าโปรไบโอติกเข้าไป
ค่ะ
หรืออาจจะต้องมีเอนไซม์ช่วยย่อยบางตัวหรือพวก amino acid นะคะหรือกรดอะมิโนนะคะโปรตีนบางชนิดที่ไปเสริมความแข็งแรงของเยื่อบุให้กลับมา
ค่ะ
นะคะเป็นสภาพปกติ นะคะ
อืม
แล้วก็ช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยมันแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
มันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยค่อยๆปรับตัวนะแล้วก็ต่อสู้กับตัวสิ่งแปลกปลอมพวกนี้ได้
อื คุณหมอคะแล้วถ้าสมมติว่าเรางดอาหารที่เราแพ้ไปได้6เดือนแล้วคุณหมอบอกว่าร่างกายลืมไปแล้วว่าฉันเคยแพ้
อือฮึอือฮึ ค่ะ อืม
อย่างเมื่อกี้เคสก็คือแนนแพ้นมตอนนี้แนนไม่แพ้แล้ว
อืม
แนนสามารถกลับมากินนมได้ไหมคะ
ถ้าคุณแนนไม่แพ้แล้วคุณแนนสามารถจะกลับมาทานได้
ค่ะ อ๋อ
ถ้าคุณแนนสามารถจะทำให้เยื่อบุ ของระบบทางเดินอาหารมันทำงานดี
ค่ะ
กลับมาดีเหมือนเดิมคุณแนนก็สามารถที่จะกลับมาทานอาหารชนิดนั้นได้อีก
อืม
ระบบภูมิต้านทานร่างกายของคุณแนนเป็นปกติคุณแนนก็สามารถจะกลับมาทานอาหารได้
อู้ก็
แต่ที่สำคัญคือต้องให้ภูมิต้านทานร่างกายเนี่ยกลับคืนสู่สภาพ
ปกติก่อนอ๋อฟังแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราแพ้จริงอันนี้วิธีการรักษาไม่ยากสำหรับแนนนี่สบาย3เดือน6เดือน
ปกติใช่ ก็ยากเหมือนกันนะการงดอาหารบางทีมันเป็นอาหารที่ชอบใช่เพราะว่าอาหารที่ชอบเนี่ยเวลาที่เรางดปุ๊บเราจะมีอาการเหมือนติดอ่ะ
ที่เราชอบ <chuckles> แต่ ค่ะ อืมอย่างนี้ทางการแพทย์คุณหมอเขาไม่มียาช่วยลดความอยากเหรอคะ <chuckles> กินควบคู่กันไปอะไรอย่างเงี้ย
มัน จะมีวิธีการเสริมภูมิต้านทานนอกเหนือจากอาหารเสริมที่หมอพูดเมื่อสักครู่
ค่ะ ค่ะ
อาจจะให้เป็นการรับประทานในกลุ่มวิตามินซีก็ได้หรือว่าเป็นกลุ่มวิตามินซีที่บวกเคอร์ซิตินซึ่งจะอยู่ในพวกผักผลไม้หลายอย่าง
ค่ะ
นะคะหรือว่าการให้น้ำเกลือก็ได้ที่มีวิตามินซีในขนาดสูงก็จะช่วยในเรื่องของการลดภูมิแพ้หรือว่าไปเพิ่มภูมิต้านทานให้มันดีขึ้นได้อืม
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ในรายที่สงสัยไปตรวจรู้แล้วว่าเราเป็นภูมิแพ้อาหารเรื้อรังเราทำการดูแลตัวเองรักษาเสร็จเรียบร้อยโอเคแต่ถ้ารายที่ไม่รู้เพราะคุณหมอบอกว่ามันเป็นภัยที่แฝงอยู่เงียบๆถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันจะก่อให้เกิดอันตรายขนาดไหน
อืม อืม อือฮึอือฮึ อ๋อมันก็เกิดทำให้เกิดความเสื่อมของร่างกาย
ค่ะ
ความเสื่อมของร่างกายเนี่ยมันเป็นได้ทุกอย่าง เพราะอะไรเพราะเวลาที่เรามีความผิดปกติเหล่านี้เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรร่างกายทำปฏิกิริยากับสิ่งแปลกปลอมเกิดอะไรขึ้นเกิดการอักเสบ
อืม
อะไรที่อักเสบเรื้อรัง จะเกิดอะไรคะ
ค่ะ
ได้ทุกโรคเลย
โรคสารพัดอย่าง
ก็คือเกิดโรคที่ความเสื่อมของร่างกายแล้วอักเสบเรื้อรังบ่อยๆก็ร่างกายก็เสื่อมเร็วเกิด
ค่ะ อืม
การแก่ก่อนอายุ
ค่ะ
นั้นการแก่ก่อนอายุก็ทำให้เกิดโรคร้ายๆทั้งหลายที่ควรจะมีตอนอายุมาก
ก็มาเป็นตอนนี้
ก็จะ มีเร็วขึ้นคือแก่ก่อนวัยก็จะมีเบาหวานความดันสูง
อืม โอ
นะคะแต่ในขณะเดียวกับที่เรายังไม่เป็นโรคกลุ่มนี้เราจะมีความไม่ปกติของร่างกายคือความไม่สบาย
้
อย่างเช่นตื่นมาก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนอนก็ไม่ค่อยหลับปวดศีรษะอย่างเงี้ยค่ะนี่มันคือต้นเหตุอยู่นิดเดียวเองเพียงแต่เราต้องรู้แล้วก็หาสาเหตุให้เจอแล้วรักษาให้มันขาด
อืม ค่ะ ใช่ อืม
มันก็จะทำให้โรคต่างๆความไม่สบายต่างๆในร่างกายเนี่ยมันหายไปได้
ค่ะ แนนเกิดไอเดียขึ้นมาอย่างหนึ่งว่าจริงๆเราไม่ต้องรอให้เรามีอาการแบบที่คุณหมอบอกเราก็น่าจะไปลองตรวจดูได้ว่าเราแพ้อะไรหรือเปล่า
อืม ได้ก็ตรวจได้ใช่ค่ะ
อืม ก็จะได้มาดูแลตัวเองไว้ตั้งแต่เบื้องต้นจะได้ไม่แพ้มันเสียก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างงี้เราจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงไหมคะคุณหมอคะเพื่อที่จะทำให้เราไม่เป็นโรคภูมิแพ้อาหารเรื้อรังในอนาคตอะค่ะ
ก็ต้องดูว่าสาเหตุของมันเนี่ยเกิดจากอะไรสาเหตุใหญ่ๆของมันคือมาจากการรับประทานอาหารที่ทำให้เกิดการอักเสบของร่างกายอย่างเช่นอาหารหวาน
ค่ะ อืม
อาหารหวานเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแสบ แต่อาหารหวานเนี่ยเวลาเราทานปุ๊บเราจะรู้สึกสดชื่น
หวานเป็นลมขมเป็นยาแม่ชอบบอกตั้งแต่เด็กค่ะ
ใช่ใช่ทำให้เราสดชื่นโอ้สุดแต่มันสดชื่นแป๊บเดียวมันรู้สึกดีแป๊บเดียวแต่ว่ามันทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังอยู่ในร่างกาย
อา ค่ะ
แล้วก็ทำให้พวกจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีนะคะอย่างเช่นอาจจะทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของเชื้อราผิดปกติ การมีเชื้อราผิดปกติมากในร่างกายก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ภาวะภูมิต้านทานมันผิดปกติไป
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดภาวะภูมิแพ้อาหารแอบแฝงได้ความเครียดก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้การทำงานของร่างกายมันผิดปกติทำให้ความเป็นกรดด่างในร่างกายผิดปกติไปความเป็นกรดในร่างกายสูงขึ้นนะคะแต่ในขณะที่กรดที่ใช้ในการย่อยอาหารถ้ามีน้อยเกินไปอย่างเช่นพอเรามีอาการปวดท้องแล้วก็ชอบรับประทานยาลดกรด
ค่ะ
เพื่อทำให้อาการปวดท้องของเราหายไป
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วพอมันลดหายไปเรื่อยๆร่างกายมันจะชินเราทานไปบ่อยๆแล้วก็จะร่างกายจะชินว่าฉันไม่ต้องหลั่งกรดละ
ค่ะ
เพราะมันหลั่งมากเกินไปนี่ก็ไม่ต้องหลั่ง
อื
พอไม่ต้องหลั่งปุ๊บร่างกายก็จะชินกับการไม่หลั่ง
ม ค่ะ
พอไม่หลั่งอาหารยิ่งไม่ย่อยพออาหารยิ่งไม่ย่อยก็ยิ่งหนักกว่าเดิมใช่
หนักกว่าเดิม อืมนะคะ
การรับประทานยาปฏิชีวนะเป็นประจำ
ค่ะ
เป็นไอ้นู่นนิดก็เอาละยาปฏิชีวนะเอานะ2 วัน
อา
เป็นไอ้นี่หน่อยอ่ะอีก5
<chuckles>
วันอะไรอย่างเงี้ยคือทานไปคุณไม่รู้จริงๆแล้วมันทำให้เกิด
ค่ะ
ผลเสียกับร่างกายเพราะคุณยิ่งทานมันก็ยิ่งไปฆ่าแบคทีเรียตัวดีหมด
อืม
เหลือแบคทีเรียตัวไม่ดีก็เจริญมากขึ้นเชื้อราก็เจริญมากขึ้นสูบบุหรี่ทานเหล้า
ค่ะ
นะคะทานชากาแฟ ในปริมาณสูงๆพวกนี้ระบบร่างกายมันทำงานผิดปกติไปโดยที่เราไม่รู้เลย
อืม
นะจนวันหนึ่งภูมิต้านทานร่างกายมันเสียไป
ค่ะ
นะมันก็ทำให้เกิดปัญหาการรับประทานน้ำอัดลมก็เป็นอีกตัวหนึ่งจริงแล้วเนี่ยมันก็จะไปทำลายเยื่อบุแล้วทำให้เกิดผลเสียในอนาคต
อื้อฮือฟังแล้วเนี่ยทำให้จะต้องคิดทุกครั้งก่อนรับประทานอะไรเข้าไป่นะคะเหมือนที่เขาพูดเลยว่า
ถูกค่ะ ใช ใช่
you are what you eat
ใช่ทานอะไรได้อย่างนั้น
ทานอะไรได้อย่างนั้นเลยและถ้าทานไม่ดีทานไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโรคร้ายที่แฝงอยู่ในร่างกายของเรานั่นเองเพราะฉะนั้น
ถูกค่ะใช่ค่ะ
ดูรายการนี้ดีแล้วล่ะค่ะจะได้มีข้อคิดดีๆในการเลือกรับประทานอาหารแล้วก็ในการดูแลตัวเองนะคะแต่เสียดายจังเลยสัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณหมอขาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะรับรองว่าคุณหมออัจจิมาจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาชวนพวกเราคุยกันแบบนี้แน่นอน 20:30 นทาง tnn2 truevision 8 แห่งนี้นะคะ
ค่ะ
ก่อนจากกันขอบคุณด้วยสำหรับ North Park Place ค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้นะคะวันนี้คุณหมอและแนนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ